บุพนิมิต หลังจากที่หลวงพ่อและคณะพำนักอยู่ที่ป่าพงได้10 วัน ถึงวันเพ็ญเดือน 4 ปีมะเสง เวลาประมาณทุ่มกว่าๆมีญาติโยมมาฟังธรรมนับ10 กว่าคน หลวงพ่อได้เตือนทุกคนล่วงหน้า ให้อยู่ในความสงบ มีอะไรเกิดขึ้นอย่าได้ตกใจ อย่าส่งเสียง เมื่อหลวงพ่อแสดงธรรมไปสักครู่ บังเกิดดวงไฟสว่างคล้ายดาวหางปรากฏขึ้นทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ แล้วลอยลับตาไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ แสงนั้นสว่างเจิดจ้าดุจกลางวัน ราวกับจะเป็นบุพนิมิตอันงดงาม และเป็นมงคลยิ่งของวัดหนองป่าพง แต่ตัวหลวงพ่อท่านไม่ได้สำคัญมั่นหมายอะไร คงแสดงธรรมไปเรื่อยๆ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ญาติโยมทุกคนพากันนั่งเงียบ แม้ว่าจะเต็มไปด้วยความสงสัยและประหลาดใจ ก็ไม่มีใครกล้าพูดไม่มีใครกล้าพูดอะไรออกมา หลวงพ่อไม่ยอมเอ่ยถึงเรื่องนี้อีก และนี่ก็เป็นนโยบายในการอบรมชาวบ้านของท่านตลอดมาว่า แม้สิ่งอัศจรรย์ก็เป็นสักแต่ว่าสิ่งธรรมดานั่นเอง อย่าพึงตื่นเต้นกับมันเลย อย่างไรก็ตาม รุ่งเช้าหลวงพ่อพาญาติโยมออกไปปักเขตวัด โดยอาศัยที่ขึ้น และดับลงของแสงสว่างนั้นเป็นประมาณ ท่านได้กะไว้ประมาณ187 ไร่ และต่อมาได้ตัดทางรอบ แต่เหตุการณ์เกี่ยวกับแสงสว่างยังมีต่อ แม่น้อยอุบาสิกาคนหนึ่ง ซึ่งได้ฟังเทศของหลวงพ่อในตอนค่ำวันนั้นด้วย ได้เล่าเหตุการณ์เพิ่มเติมให้ฟังว่า สมัยก่อนถนนหนทางยังไม่สะดวกสบายเหมือนทุกวันนี้ พวกดิฉันซึ่งอยู่บ้านก่อ ต้องการจะมาฟังเทศในเย็นวันนั้น ต้องเดินตามทางเล็กๆผ่านป่าละเมาะ บางช่วงก็หนาทึบไปด้วยหญ้าคา เราพากันหลงทางตรงบริเวณหนองงูเหลือม ทั้งที่มากันหลายคน รวมทั้งพ่อวันและพ่อพุธด้วย กำลังปรึกษาหารือกันว่า จะหาทางเดินเข้าไปให้ถึงตรงที่ท่านพักให้ได้ พอดีมองไปเห็นแสงสว่างส่องอยู่ที่ปลายยอดมะม่วง จึงได้พากันเดินบุกป่าซึ่งเต็มไปด้วยหญ้าคาและเถาวัลย์เล็กๆเกี่ยวพันต้นไม้รุงรังไปหมด เดินไปก็เอาแสงสว่างนั้นเป็นจุดหมาย ต่างก็คิดว่า มีผู้มาจุดตะเกียงเจ้าพายุไว้ ทำให้พวกเราหายเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า ด้วยคิดว่าหลวงพ่อท่านเมตตา ช่วยให้พวกเราซึ่งกำลังเดินทางหลงทาง เข้าไปถึงที่บำเพ็ญภาวนาได้ถูกแต่พอเดินมาถึง ก็ไม่เห็นมีแสงอะไรที่ไหน ก็เลยเกิดความแปลกใจไปตามๆกัน ชื่อวัดหนองป่าพงนี้ เป็นชื่อที่หลวงพ่อคิดตั้งขึ้นเอง โดยอาศัยสภาพภูมิประเทศเป็นหลัก เนื่องจากป่านี้มีหนองน้ำและมีต้นหญ้าพงขึ้นอยู่เต็มไปหมด แต่ชื่อที่ชาวบ้านเรียกกันติดปากก็คือ วัดป่าพง อดมาก่อน การที่หลวงพ่อรับคำอาราธนานิมนต์มาตั้งวัดนั้น เหตุผลสำคัญข้อหนึ่งก็คือ เพื่อตอบแทนพระคุณโยมมารดานั่นเอง ดังนั้น หลังจากมาอยู่หนองป่าพงได้ไม่นาน ท่านก็ได้อนุเคราะห์ให้แม่พิมพ์ช่วงโชติ โยมมารดาของท่าน ได้บวชเป็นแม่ชีรูปแรกของวัดหนองป่าพงและมีเพื่อนของแม่พิมพ์อีก3คนตามมาบวชด้วยฉะนั้นในปีพุทธศักราช 2497 จำนวนนักบวชที่จำพรรษาจึงมีด้วยกันทั้งหมด9รูปประกอบด้วยพระ4รูป สามเณร1รูปและแม่ชีอีก4รูปในระยะ10ปีแรกจำนวนพระเณรในวัดค่อนข้างจะคงที่ประมาณ 15-20 รูปแต่จำนวนแม่ชีเพิ่มขึ้นทุกปี ปีละ 2-3 รูปจนถึงปีพุทธศักราช 2507 มีแม่ชีทั้งหมดกว่า 20 รูป วัดหนองป่าพงในระยะเริ่มแรกก่อร่างสร้างตัวมาด้วยความอดอยากขาดแคลน เพราะอยู่ในที่กันดารห่างไกลความเจริญญาติโยมที่อยู่ใกล้ๆวัดก็มีฐานะยากจนหากินพอเลี้ยงตัวไปวันๆและชาวบ้านก็ยังไม่ค่อยคุ้นเคยกับพระธุดงค์กรรมฐานเท่าไหร่นัก บางคนแถมมองท่านด้วยความกลัวหรือว่าความระแวง ผู้คนที่จะไปมาหาสู่ที่วัดมีน้อยเพราะการคมนาคมยังไม่สะดวกประกอบกับในสมัยนั้นชื่อเสียงเกียรติคุณหลวงพ่อยังไม่เป็นที่รู้จักแพร่หลายดังนั้นปัจจัยสี่ที่ได้จากแหล่งภายนอกจึงแทบไม่มีเลยส่วนใหญ่ได้อาศัยจากธรรมชาติ เครื่องอำนวยความสะดวกทั้งหลายเช่นไฟฟ้า ไม่ต้องพูดถึง แม้ไฟฉายก็ไม่มี เทียนไขและไม้ขีดไฟก็ยังหายากน้ำดื่มน้ำใช้ตักจากบ่อแล้วหามไปใส่ตุ่มตามที่ต่างๆน้ำปานะถ้ามี ก็เป็นน้ำบรเพชรเท่านั้นเองความเป็นอยู่ของพระเณรวัดหนองป่าพงในสมัยนั้นจึงค่อนข้างอัตคัดฝืดเคืองการใช้สอยปัจจัยแต่ละอย่างต้องประหยัดมากๆหลวงพ่อได้เล่าว่ามาอยู่ที่แรกนั้น รองเท้าจะใส่ก็ไม่มีไม้ขีดไฟก็ไม่มี มีแต่ไม้ขีดเห็นโป๊กโป๊กเอานุ่นมายัดไส้ กระบอกไม้ไผ่ ปล่อยปลายไว้ข้างหนึ่ง ใช้เปลือกมะนาวปิดไว้แทนฝาใช้หินต่อยกันให้เกิดประกายไฟแตกกระจายออกมาเพื่อให้ไฟติดลุกไหม้นุ่นที่ยัดไว้ในกระบอกไม้ไผ่คล้ายๆไฟแช็กในสมัยนี้ สำหรับใช้ประโยชน์ในสมัยนั้นลงจากกุฏิตอนกลางคืนมืดตึ๊ดตือพนมมือยกขึ้นเหนือหัว สาธุ ด้วยอำนาจแห่งคุณพระพุทธ ด้วยอำนาจแห่งคุณพระธรรม และด้วยอำนาจแห่งคุณพระสงฆ์สัพเพสัตตาสุขิตาโหนตุ สัพเพสัตตาอเวราโหนตุ สัพเพสัตตาอัปยาปัชยาโหนตุ ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จงเป็นสุขเป็นสุขทุกตัวตนเถิด อย่าเข้ามาใกล้นะ เวลากลางคืนมันมืดอย่างนี้ มองไม่เห็นอะไร ไม่มีไฟส่อง เดี๋ยวเหยียบเอาจริงๆนะแล้วเดินจงกรมไปฉึบฉึบฉึบเดินฉับฉับฉับเหยียบงูบ่อยๆเหมือนกัน แต่ไม่เคยกัดสักที งูกระปะมีเยอะ จีวรเสนาสนะ นับตั้งแต่เครื่องนุ่งห่ม สบงจีวรสังคติ เมื่อขาดก็ต้องปะ ต้องชุนจนกระทั่งเก่าคล่ำคร่าจริงๆ จึงจะขอโอกาสตัดเย็บผืนใหม่ได้ เพราะผ้าขาวหายากมาก พระอาจารย์เที่ยงลูกศิษย์รุ่นเก่าแก่ของหลวงพ่อ ตั้งแต่สมัยที่ท่านอยู่อำเภอเลิงนกทาซึ่งได้ติดตามมาอยู่ด้วยเมื่อหลวงพ่อตั้งวัดหนองป่าพงก็ได้เล่าถึงความลำบากแต่หนหลังให้ฟังดังนี้ตัดผ้าเย็บผ้า ท่านรักษาของท่านมาหลายปี ไม่ใช่น้อยๆ ผมอยู่ด้วยก็ช่วยรับภาระเหล่านี้ให้ท่าน เมื่อก่อนเย็บด้วยมืออยู่ 3-4 ปี เย็บผ้าให้พระเณรนุ่งด้วยมือตัวเองบางวันก็ให้พระเณรมาช่วยกันเย็บตัดแล้วก็เย็บแล้วก็เอาไปย้อมด้วยแก่นขนุนกว่าจะได้ กว่าจะย้อมเสร็จเป็นเดือนๆ คนละชุด คนละตัวสองตัวไม่ใช่ทำได้ง่ายๆเหมือนต้มน้ำร้อน ชงน้ำชากาแฟ ต้องต้มเคี่ยวจนเป็นสีเป็นยาง ผ้าก็ต้องแสวงหาผ้าขาว ต้องตัดเย็บทุกอย่าง ถลกบาทก็ต้องถักเอง ลำบากถ้ามีพระมากๆอย่างทุกวันนี้ คงไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันนั่นแหละมันลำบากอยู่ แต่ท่านก็ทำของท่านมาได้เสนาสนะก็อาศัยที่ อยู่ตามดินเป็นส่วนมาก กุฏิวิหารมุงด้วยหญ้าคาไม้ซีกไม้หมาก หญ้าแขมหญ้าเลาตัดมาขัดขัดกันเข้า ทำกระต๊อบอยู่กรรมฐานสมัยก่อนทำอย่างนั้นพระครู บรรพตวรกิจ หลวงพ่อจันทร์อินทรวิโร หลวงพ่อจันทร์อินทวิโร ซึ่งได้เข้ามาอยู่สำนักวัดหนองป่าพงในสมัยรุ่นแรกๆได้เล่าเพิ่มเติมว่าตอนผมเข้ามาในปีพุทธศักราช 2503 มีจักรเย็บผ้าเก่าๆอยู่แล้วคันหนึ่งแต่ผมก็ยังได้เย็บจีวรด้วยมือเหมือนกันต่อมาโยมตาคือนางตากัญญาบัตรน้องสาวของหลวงพ่อก็เอาจักรมาถวายอีกคันหนึ่งจึงค่อยสะดวกขึ้นหน่อยบิณฑบาตอาหารบิณฑบาตนั้นฝืดเคืองจริงๆส่วนมากมีแต่ข้าวเหนียวเปล่านานๆจึงจะมีผลไม้ที่หาได้ง่ายตามท้องถิ่นเช่นกล้วยคนอีสานส่วนมากโดยเฉพาะในชนบท คนอีสานส่วนมากเฉพาะในชนบท เวลาใส่บาตรไม่ค่อยจะใส่กับข้าวเพราะนิยมเอาไปถวายที่วัดต่างหากแต่เมื่อวัดอยู่ห่างไกล แล้วก็ไม่สามารถไปจังหันได้ก็ไม่คิดเปลี่ยนประเพณี พระวัดป่าจึงต้องอดดังนั้นเวลาบิณฑบาตตามหมู่บ้านขากลับสามเณรหนองป่าพงในสมัยนั้น ต้องเด็ดยอดกระถิน ยอดเสม็ดข้างทางติดมือมาด้วยเอามาจิ้มน้ำพริกแม่ชีบุญยูพิมพ์วง หัวหน้าสำนักแม่ชีวัดหนองป่าพง ได้เล่าถึงวิธีที่หลวงพ่อจัดสรรอาหารบิณฑบาตในยุคที่ฝืดเคืองให้ฟังดังนี้ อาหารเมื่อเหลือจากพระ ก็เอามาแบ่งชีต่อไป ตามมีตามได้ ได้เท่าไร เราก็ฉันเท่านั้นถ้าท่านไม่ได้เราก็ไม่ได้ฉัน ไม่ยอมไปเอาอาหารจากที่อื่น บางครั้งพระรับนิมนต์ไปฉันในหมู่บ้านเกือบหมดเหลือพระ 2-3 รูปออกบิณฑบาตแม่ชีราว10 รูปแบ่งอาหารกันแล้ว ได้ข้าวเปล่าเท่าลูกมะนาว เราก็ฉันเท่านั้น กับข้าวไม่มี ฉันข้าวเปล่าๆก็เคยมาแล้วท่านไปบิณฑบาตได้กล้วยมา3 ลูก ท่านก็เอามาตัดเป็นแว่นๆ แจกพระที่เหลือก็เอามาให้ชีกล้วย3 ลูก ฉันกันทั้งวัดหมดพอดี อย่างไรก็ตาม แม้จะฉันแค่ข้าวเหนียวกับน้ำพริกคนละนิดคนละหน่อยติดปลายช้อน แต่ยามอดอยากอาหารเพียงเท่านั้นก็มีรสชาติเหลือหลายพระครูบรรพตวรกิจเล่าความหลังให้ฟังอย่างขันขันว่าระหว่างที่ฉัน หลวงพ่อท่านมองมาที่ผมแล้วก็อมยิ้มเอ่ยว่าอีกหน่อยเถอะท่านจารย์ให้มันถึงหัวไส้หัวพุงมันละ ก็จะยิ่งอร่อยกว่านี้หลวงพ่อปรารภถึงสมัยนั้นว่าเรื่องอาหารการกิน เรื่องการขบฉันเนี่ยไม่ได้คิดปรุงแต่งอาหารอย่างนั้นอย่างนี้ให้ยากเสียเวลาคิดแต่เพียงว่ามีข้าวก็พอแล้วสำหรับผู้มีศรัทธา มาอยู่ปฏิบัติ เช่น ท่านอาจารย์จันทร์ อาจารย์เที่ยง อาจารย์ศรีนวล และใครต่อใครอีกล่ะ ที่อยู่ที่นี่ พอตอนเย็นสั่งว่าให้ต้มน้ำร้อนนะ วันเนี้ย แต่ก็ไม่มีอะไรหรอก ไม่มีน้ำตาลโกโก้กาแฟอะไรหรอก ต้มบรเพชรนั่นแหละแจกกันฉัน ฉันแล้วเงียบ ไม่มีใครบ่นว่าขม เพราะมันไม่มีจะฉันก็ฉันกันไปอย่างนั้น มีครั้งหนึ่ง อาจารย์เที่ยงไปอยุธยา ได้กาแฟใส่ย่ามมาด้วย ได้แต่กาแฟอย่างเดียว น้ำตาลไม่มี ก็เลยต้มกาแฟโดยไม่ต้องใส่น้ำตาล แจกกันฉัน เงียบตามเคย ไม่มีใครปลิปากบ่นว่าอย่างไร มีกาแฟก็ฉันแต่กาแฟนั่นแหละ มีน้ำตาลจึงค่อยฉันน้ำตาลตามไปทีหลัง จะเป็นไรไปล่ะ ฉันกันไปเงียบๆ ไม่เห็นเป็นอะไรนี่ ในสมัยต่อมาเมื่อประชาชนเกิดศรัทธา ในวัดหนองป่าพงแล้ว อาหารการขบฉันบริบูรณ์ หลวงพ่อมักยกเรื่องราวความเป็นอยู่ ที่ขาดแคลนในสมัยแรกๆ มาเป็นเครื่องเตือนสติ พระภิกษุสามเณร ไม่ให้หลงมัวเมาฟุ้งเฟ้อไปกับปัจจัยเครื่องอยู่ เครื่องอาศัยที่สะดวกสบาย การที่ได้ฉันทุกวัน ถึงจะเป็นข้าวเปล่า ก็ยังดีกว่าไม่ได้ฉันอะไรเลย เวลาฉันข้าวเปล่าๆทำให้นึกถึงสุนัข สุนัขของชาวบ้านในถิ่นกันดาร เจ้าของให้มันกินข้าววันละปั้นเล็กๆ เท่านั้น ไม่มีกับอะไร มีแต่ข้าวเปล่าๆ เท่านั้นมันก็ยังไม่ตาย ยังอยู่ได้สบาย แถมยังเป็นสุนัขที่ขยันด้วย พอมีเสียงอะไรดังกรอบแกรบ ก็เห่าทันที ตื่นเร็ว เวลาเจ้าของพาไปไล่เนื้อก็วิ่งรวดเร็ว เพราะว่ามันผอม แต่ถ้าสุนัขตัวไหนเจ้าของเลี้ยงดูอย่างดี สุนัขตัวนั้นจะขี้เกียจ มีอะไรมาใกล้ก็ไม่ยอมเห่า มีแต่นอนท่าเดียว แม้มีคนเดินมาใกล้จนจะเหยียบหัวเอา ก็ยังไม่ยอมตื่น คิลานะเภสัช ยารักษาโรคนั้น คณะสงฆ์อาศัยสมุนไพรที่มีอยู่ตามป่า มาเยียวยาโรคภัยไข้เจ็บตามมีตามได้ และแม้ว่าหลวงพ่อจะเป็นผู้มีความรู้กว้างขวางในด้านนี้ แต่ท่านมักใช้ธรรมโอสถ คือความอดทนอดกลั้น พลังสมาธิ เป็นยาขนานเอกเสียมากกว่า พูดถึงเรื่องยาบำบัดโรค เรื่องเจ็บไข้ได้ป่วย อยู่ที่นี่อาจารย์เที่ยงเป็นไข้หนักถึงกับไส้ติ่งขาด เจ็บท้อง แต่ไม่ยอมไปโรงพยาบาล และสมัยนั้นก็ไม่มีใครเคยไปโรงพยาบาลเลย นับว่ามีความอดทนมากจริงๆ แม้แต่ตัวผมเอง ป่วยเป็นไข้อยู่ถึง3 ปี ยังไม่เคยไปโรงพยาบาลเลยสักครั้งเดียว สู้มันอยู่ที่นี่แหละ แล้วทำอย่างไรล่ะ ก็ต้มบรเพชรใส่เกลือฉัน ใส่สมอฉันอยู่นี่แหละก็ดีมากเหมือนกันทางกายทุกข์ยากลำบากเหมือนกันถ้าไม่ถึงคราวตายก็ไม่ตายหรอกแต่ลำบากหน่อยเท่านั้นแหละเพราะแต่ก่อนนี้มันไม่มียาถ้าพระเณรองค์ไหนป่วยเป็นไข้แล้วก็เอาอดทนนะ พระกรรมฐานไม่ต้องกลัวถ้าตายลงผมจะช่วยเผาให้ ถ้าผมตายก็ให้เพื่อนเผานะ อย่าเอาไว้เลยมันทุกข์เนี่ยพูดกันอย่างนี้เตือนสติกันอย่างนี้แหละ ไม่มีย่นย่อท้อถอย เก่งกล้าสามารถกันจริงๆไม่หวั่นวิตกว่า จะมีองค์ไหนหวั่นไหวอ่อนแอต่อสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เลย หลวงพ่อเห็นว่ายามเจ็บไข้ เป็นโอกาสอันดีที่จะเกิดความรู้ในทางธรรม ได้พิจารณาความเปลี่ยนแปลงไม่จีรังยั่งยืนของสังขารจนเห็นว่าร่างกายเป็นรังทุกข์ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนเป็นแค่ธรรมชาติอันหนึ่ง ในเรื่องนี้หลวงพ่อเป็นตัวอย่างอันดีอยู่เสมอ พระครูบรรพตวรกิจได้เล่าเหตุการณ์ตอนหลวงพ่ออาพาธในสมัยนั้นว่ามีคราวหนึ่งท่านป่วยหนัก ลูกศิษย์เข้าไปเฝ้าอยู่เวรยามกัน อยู่ข้างนอกสององค์สับเปลี่ยนกันทีละคู่เข้าไปถามและคลำตัวท่าน จะบีบนวดให้ท่านก็ไม่ยอม ท่านกลัวจะติดการบีบนวด ท่านบอกไม่เอาพวกเราก็ถอยออกมา ท่านก็นอนจับไข้อยู่ในห้อง เราก็ออกมาอยู่เฉลียงข้างนอก นั่งทำสมาธิหันหลังให้กันไม่พูดคุยกันท่านก็นอนป่วยอยู่อย่างนั้น ถึงเวลาบางขณะเราเข้าไปจับดูตัวท่านบางทีไข้ขึ้นก็ช่วยท่านทำอยู่อย่างนั้นมีวันหนึ่งไข้ขึ้นตอนบ่าย และมีแขกมาหาเป็นทหาร รออยู่ใต้ร่มมาไฟ จึงยกฟืนขึ้นมาทำเป็นที่นั่ง ท่านก็ห่มผ้าลงมารับ แม้จะมีอาการปวดหัวและอาเจียน แต่ท่านก็อดทนต้อนรับเขาได้ ท่านป่วยเพราะระบบขับถ่ายขัด นานๆจึงจะถ่ายออกมา วันนั้นท่านเข้าห้องน้ำถ่ายออกมาได้ เอาใบไม้รองรับ แล้วเอาออกวางไว้ตรงลานกุฏิ ท่านก็เรียกผมว่า อาจารย์จันมาดูนี่สิ มันเป็นอย่างนี้จึงถ่ายไม่ออกท่านอดทนมาก ยาก็ไม่มี หมอก็ไม่มีไม่มีใครประวารณาหรอก ท่านจึงว่าไม่ตายก็ให้มันดี ไม่ดีก็ให้มันตาย แต่ว่าเวลาที่ลูกศิษย์เจ็บไข้ได้ป่วย หลวงพ่อจะเอาใจใส่เมตตาเป็นพิเศษ